วิธีการบำรุงรักษาตัวรถสามล้อเดินตามนะครับ จะมีหัวอัดจระบีนะครับ อยู่ตามตัวที่เป็นลูกปืนนะครับทุกตัวจะมีหัวอัดจระบีแบบนี้นะครับเราก็จะอัดจระบีทุกครั้งนะครับก่อนที่จะเริ่มใช้งานนะครับจะได้ทนทนนะครับผมหรือประมาณสักสัปดาห์ละครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานบ่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหัวเกียร์นะครับเติมรูบนนี้เบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็ถ่ายออกรูด้านข้างนะครับรูถ่ายจะอยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับทุกๆสักประมาณสามเดือนนะครับ ถ้าใช้งานบ่อยๆก็เปลี่ยนทีนะครับ แล้วก็ตัวโซ่ครับโซ่ด้านหลังก็จะต้องอัดจระบีนะครับก่อนใช้งานเอาจระบีมาลูบอย่างนี้นะครับลูบไปที่โซ่นะครับเพื่อเพิ่มระยะการใช้งานนะครับ ให้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็อย่างเช่นการเติมลมนะครับ ก็เติมลมทุกครั้งที่ลมเริ่มออกนะครับ ผมสายพานก็เปลี่ยนตามการสึกหรอนะครับผมนะครับขั้นตอนการสตาร์ทเครื่องนะครับ เอาตัวคันเร่งมือขึ้นก่อนนะครับ ให้คันเร่งให้ตัวนี้นะครับไปอยู่ที่ตำแหน่งสตาร์ทนะครับตำแหน่งสตาร์ทด้านหลังก็จะมีวาล์วคันโยกด้านหลังนะครับโยกวาล์วขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดกุญแจได้เลยครับ นี่ครับ พอเครื่องเริ่มเดินแล้วนะครับ ก็ให้ปล่อยตัวคันโยกด้านหลังเครื่องก็จะติดนะครับผม เครื่องก็จะติดแล้วก็จะหมุนอย่างนี้นะครับทำงานแล้วครับนี่คือเครื่องทำงานแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้านะครับ ลูกค้าเอามาให้ติดให้นะครับ ลูกค้าอยากได้เครื่องคูโบต้าแต่ลูกค้าสามารถสั่งเครื่องคูโบต้าได้นะครับจากทางโรงงานก็จะสามารถติดตั้งเครื่องคูโบต้าให้เลยนะครับสายพานก็จะเริ่มทำงานนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นใบตัดครับ ตัวนี้เป็นตัวยก ตัวนี้เป็นคันโยกโยกขึ้นนะครับเตะสายพานใบตัดก็จะเริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้ใบตัดหญ้าเริ่มทำงานแล้วนะครับผมหมุนด้วยความเร็วแล้ว ตัวนี้เป็นเกียร์ครับเข้าเกียร์ ตรงนี้ครับโยกลงมาตรงนี้สุดนะครับ เป็นเกียร์หนึ่งนะครับผม โยกขึ้นไปตรงนี้ครับเป็นเกียร์สองครับแล้วก็โยกมาฝั่งนี้เป็นเกียร์สามครับผม ส่วนตัวนี้เป็นเกียร์ถอยนะครับ คันโยกก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนอย่างอื่นก็ใช้งานเหมือนรถสามล้อเลยครับขับไปเลยครับเหยียบคันเร่งครับคันเร่งอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นคันเร่งนะครับ อันนี้เป็นอ่าเบรกครับฝั่งนั้นเป็นคลัตช์ครับอันนี้เป็นตัวปรับ ความสูงต่ำของตัวใบตัดนะครับ แล้วแต่เราอยากจะได้ไว้ยังไงครับ ก็จะให้ปรับอยู่สามระยะครับหนึ่งสองสามนี้นะครับ ปรับเกินนั้นไปคือใบตัดมาตั้งพื้นแล้ว มันจะตัดไม่ได้นะ อยู่ประมาณนี้มัน ส่วนการใช้งานหลักๆครับผมตอนนี้นะครับก็จะใช้งานนะครับวิ่งแล้วครับ เข้าเกียร์แล้วก็ครับก็มีเกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สามเกียร์ถอยนะครับผม เป็นเกียร์เดินหน้าสามถอยหลังหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เพลาท้ายเป็นเพลาท้ายเลยฮะ เลี้ยวครับตัวนี้ก็จะเลี้ยวได้ค่อนข้างจะแคบนะครับเลี้ยวได้มุมค่อนข้างแคบกว่าตัวก่อนหน้านะครับผม เป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาแล้วแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ เครื่องคูโบต้าตัวนี้ แซด ที หนึ่งห้าห้า Plus นะครับ มาแบบโกโก้เลยครับ นี่ครับเร่งเครื่องตัวนี้เป็นตัวเร่งคันเร่งมือครับ สามารถเร่งจากตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าไม่สะดวกเร่งมือก็สามารถเร่งที่เท้าได้เลยนะครับเหยียบเบรกได้ครับผม นี่ครับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าครับ วิธีดับเครื่องก็เอา คันเร่งตัวนี้ลงครับคันเร่งมือตัวนี้ลงดับเครื่องได้เลยนะครับ นะครับ ดับเครื่องแล้วก็อย่าลืมปิดกุญแจนะครับถ้าไม่ปิดกุญแจเดี๋ยวมันจะกินแบตเตอรี่เราไปเรื่อยๆนะครับ โอเคซิกแลกครับ